มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แบมแบมไม่ทน จับได้คาตา อากาเซ่ทำแบบนี้ จนต้องโวยลั่นกลางเวที จี้ถามบัตร VVIP ไทยที่หายไป แบมแบมจะไม่ทนนะคะ จับได้อากาเซ่ทำแบบนี้ค่ะ ฟาดเดือดแต่ละคำจี๊ดมาก ไอดอลคนอื่นยังไม่กล้าทำแบบนี้ กลายเป็นประเด็นเดือดไม่น้อยนะคะ เมื่อคนไทย ศิลปินไอดอลเกาหลีใต้ แบมแบม กันพิมุก ภูวกุล หรือว่า แบมแบม GOT เซเว่น ที่ล่าสุดได้ออกมาฟาดเดือดเป็นเหตุการณ์ที่ไอดอลคนไหนก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ หลังจากที่แบมแบมได้ประกาศ World Tour คอนเสิร์ตเดี่ยวที่จัดขึ้นในหลายประเทศ และรวมถึงประเทศไทยที่ทำเอาอากาเซ่ชาวไทยต่างใจจดใจจ่อกับการโชว์คอนครั้งนี้จำนวนมากเลยค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ประเทศไทยก็ได้เปิดให้กดบัตรรอบแรกกันไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน เวลา สิบนาฬิกาที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือว่าทางเว็บไซต์ ผ่านไปเพียง สี่สิบเจ็ด นาที ทางผู้จัดคอนเสิร์ตได้ออกมาประกาศว่าบัตร VVIP ราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จำกัดจำนวนมีไม่กี่ใบ ได้หมดลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นต่อมาไม่นานบัตรราคาอื่นๆก็หมดตามกันลงไปค่ะ นับเป็นการสร้างประวัติศาสตร์มากๆ เพราะว่าทำให้แบมแบมกลายเป็นศิลปินเกาหลีชายเดี่ยวคนแรก ที่สามารถจัดคอนเสิร์ตในสเตเดียมกลางแจ้งเมืองไทยได้สำเร็จนะคะ แม้ว่าก่อนขายบัตรนั้นแบมเองจะกังวลมาโดยตลอดว่ากลัวว่าบัตรจะขายไม่หมด แต่พอถึงเวลาจริงๆกลับไม่พอด้วยซ้ำ จนเจ้าตัวต้องออกมาขอบคุณอากาเซ่ที่ทำให้ผมมีแรงทำในสิ่งที่ผมรักต่อไป ผมจะมั่นใจมากขึ้น และทำทุกอย่างให้เพอร์เฟกต์ที่สุด ขอบคุณที่ทำให้ฝันของผู้ชายคนนี้เป็นจริง แต่ในการขายบัตรรอบแรกก็เป็นประเด็นเดือดสนั่นไม่น้อยนะคะ เพราะว่าหลังจากบัตรได้หมดไปแล้วก็มีผู้คนกลุ่มหนึ่งออกมาจำหน่ายบัตรที่ถูกชำระเงินไปแล้วค่ะ และนำมาขายต่อทางโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมาก ซึ่งการนำบัตรมาขายต่อไม่ใช่ขายในราคาด้วยกันเอง แต่เป็นการอัพราคาที่สูงและแพงจนเกินไป เช่นจากบัตร VVIP ที่ราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ได้ถูกนำมาจำหน่ายราคาอัพสูงถึง ห้าหมื่น กว่าบาทค่ะ หลังจากแบมแบมเห็นโพสต์ดังกล่าวที่อากาเซ่นำมาลงในทวิตนะคะ ว่าเจอบัตรอัพราคาเจ้าตัวจึงไปคอมเมนต์ว่าบัตรอัพขอให้ทุกคนอย่าไปสนับสนุนเลยนะครับ คนแบบนี้น่ารังเกียจสกปรกที่สุด เอาความพยายามของคนอื่นมาทำมาหากิน ซึ่งในช่วงนั้นก็ถือเป็นการฟาดเดือดมากแล้วค่ะ เพราะว่าแบมแบมเองก็ไม่เคยฟาดใครแรงขนาดนี้มาก่อน แต่ว่าเท่านั้นไม่พอเจ้าตัวยังได้เดือดจนปล่อยคำสุดจี๊ดที่ทำเอาอากาเซ่ต้องลุกกันปรบมือให้นะคะ เนื่องจากบัตรรอบแรกที่ถูกจำหน่ายหมดไปแล้วไม่เพียงพอต่อจำนวนแฟนคลับที่อยากจะไปให้กำลังใจ ทางผู้จัดจึงได้ออกมาประกาศเพิ่มรอบสอง ตามคำขอร้องของอากาเซ่ จากเดิมมีแค่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มอีกหนึ่งวันก็คือ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สิทธิพิเศษทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมกับวันแรกนะคะ และยังมีแขกรับเชิญพิเศษอย่างมาร์คต้วนหรือว่ามาร์ค GOT เซเว่น ทั้งสองรอบการแสดงค่ะ โดยบัตรรอบแรกได้เพิ่งเปิดจำหน่ายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เวลา สิบนาฬิกาที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือว่าทางเว็บไซต์ แต่เมื่อเริ่มเปิดจำหน่ายภายในระยะเวลา สิบเก้า นาที ทางผู้จัดอย่าง ไอ เอ็ม อี ได้ออกมาประกาศว่าบัตร VVIP ถูกจำหน่ายชำระเงินในระบบครบหมดแล้วทุกที่นั่ง แต่บัตรราคาอื่นยังมีอยู่ ในตอนแรกทุกคนต่างก็ดีใจที่บัตร VVIP ถูกจำหน่ายหมดเร็ว แม้ตัวเองจะไม่ได้ก็ตาม แต่หลังจากนั้นไม่นานแฟนคลับออกมาเรียกร้องว่า เพียงแค่เสี้ยววินาทีนั้นกดเข้าไปไม่เจอปุ่มให้กดซื้อบัตร VVIP เลยสักใบ แฟนคลับที่เป็นอากาเซ่รับกดบัตรได้จริงๆ ได้มาเพียงแค่ไม่กี่ใบเท่านั้น จู่ๆก็มีผู้หวังดีรายหนึ่งออกมาโชว์อวดบัตร VVIP ที่ตนมีอยู่ในมือ และแจ้งว่าจะนำมาจำหน่ายต่อ โดยได้บอกว่าตนเองกดได้ทั้งหมด สิบหก ใบ พร้อมหลักฐานแน่ชัดว่ามีบัตรจริงๆ ถึง สิบหก ใบ ได้นำไปลงกลุ่มขายบัตรคอนเสิร์ตและยังระบุด้วยว่านาทีทอง สำหรับคนที่ยังไม่มีบัตร VVIP ต้องการถ่ายรูป กับน้องแบมถูกใจไม่มีคำว่าแพงขายใบละ สิบแปด เค หรือจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท นัดรับเช็คบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเซ็นทรัลลาดพร้าวเหลือไม่มาก ทำเอาอากาเซ่ต่างสงสัยหนักมากเป็นไปได้อย่างไร ที่จะมีคนกดได้ถึง สิบหก ใบ ในเคาน์เตอร์เดียวกัน เพราะว่าเงื่อนไข ไม่ว่าจะกดผ่านเว็บไซต์หรือว่าหน้าเคาน์เตอร์สามารถกดได้คนละเพียง สี่ ใบเท่านั้น แต่คนนี้กดมาได้อย่างไรจำนวนมากขนาดนี้ และภายในระยะเวลาไม่กี่นาที สามารถมีบัตรได้ถึงขนาดนี้ได้อย่างไร หลังจากแบมแบมเห็นโพสต์ดังกล่าวนะคะ ที่แฟนคลับนำมาลงถึงกับเมนชั่นทันทีว่าเป็นไปได้ยังไงครับ นี่กดจริงใช่ไหม จนแฟนคลับต้องออกมาช่วยกันเรียกร้องขอให้ตรวจสอบกับคนที่นำบัตรมาจำหน่าย ในจำนวนทั้ง สิบหก ใบ และก็ราคาที่สูงเกินไป จากราคาบัตรจริงครึ่งต่อครึ่งค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ แบมแบมทนไม่ไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงได้ออกมาโพสต์ ลงในทวิตเตอร์ของตนเอง แท็กหาแอดมินไทยทิคเก็ตเมเจอร์ กับข้อความระบุว่า คนที่กด VVIP ได้มาหลายใบควรจะเช็คนะครับ ผมว่ามีคนในระบบของคุณแอบโกง แม้จะไม่ใช่คำหยาบที่รุนแรงหรือว่าฟาดเดือดเหมือนครั้งที่แล้ว แต่รอบนี้ถือว่าฟาดแรงมากสุดจี๊ดไม่ต่างกับรอบแรกเลยค่ะ ตอนนี้ทางผู้ให้บริการเว็บไซต์จำหน่ายบัตรยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าอากาเซ่ก็ไม่ยอมแพ้กำลังเรียกร้องให้ออกมาอธิบายกันอยู่จำนวนมากเลยค่ะ และขอให้ยึดบัตรดังกล่าวที่ตรวจเจอว่ามีการนำมาจำหน่ายในราคาที่ไม่เหมาะสม ขอให้ดึงบัตรคืนเข้าระบบและนำมาจำหน่ายใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ